สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจครับรถมือสองทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับเม้งนะครับที่ปรึกษาทางด้านการขายครับของทางสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์นะครับที่ตั้งบริษัทครับอยู่ตรงซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้าครับวันนี้นะครับเรามีรถ เอส ยู วี Crossover นะครับแบรนด์ถือว่าเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาผ่อนเพียงแค่ หมื่นสามพัน เท่านั้นนะครับกับ Honda นะครับ ซี อาร์ วี ครับ สองจุดสี่ อี แอล นะครับขับ สี่ โฟร์ wheel drive ครับตัวปี สองพันสิบแปด นะครับรายละเอียดของตัวคันนี้มาพร้อมกับงานสีเทาเดิมๆสวยๆนะครับ ก่อนเริ่มนะครับฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับรถสวยๆกับทางช่องครับศูนย์รวมรถมือสองกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเริ่มที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับรุ่นตัวนี้นะครับถือว่าเป็น segment ของตัวรถ เอส ยู วี Crossover นะครับตัวรุ่นใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับกระจังด้านหน้านะครับไปโฉมไม่ได้เช้งแล้วนะครับมาพร้อมกับงานไฟ Full แอล อี ดี เต็มระบบครับมีงาน daytime running light นะครับของตัวงานโคมด้านล่างครับสภาพโคมครับสวยใสเดิมๆนะครับกระจังด้านหน้านะครับออกแบบดีไซน์ออกมาให้ดูนะครับพรีเมียมล้ำสมัยนะครับมากขึ้นตัดด้วยงานนะครับโครเมียมของตัวด้านหน้าพร้อมโลโก้ Honda ตัวใหญ่ๆครับสภาพโคมฝั่งขวาครับสวยใสเดิมๆนะครับมีรายละเอียดของตัวงานไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับในส่วนของตัวสกินงานด้านล่างนะครับเป็นงานโครเมียมนะครับตัดขอบของตัวไฟตัดหมอกด้านล่างเลยครับเลขทะเบียนจะได้เลขทะเบียนของตัวเจ็ดกไก่ครับจจุฬาสองหกแปดหนึ่งนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด สองจุดสี่ นะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับขุงแรงม้าครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับรองรับน้ำมันครับที่เป็นของตัว อี แปดสิบห้า ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รายละเอียดของตัวงานครับฝากระโปรงนะครับสภาพเดิมๆนะครับสวยใสเลยนะครับเหลี่ยมสันคมนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับสภาพเดิมนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บเลี้ยวรอยรายละเอียดของตัวงานนะครับด้านหน้าครับให้นะครับอาจจะมีนะครับเศษแมลงเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นปกติของตัวรถมือสองเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดของตัวงานให้ คันนี้ออกแบบดีไซน์ด้านข้างมาพร้อมกับงานคิ้วโป่งซุ้มล้อสีดำด้านให้พร้อมนะครับจะได้ครับเป็นงานแม็กนะครับ ขนาดนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานแม็กอยู่ที่ขนาดครับสิบแปดนะครับนิ้วนะครับ เดิมนะครับจากโรงงานนะครับเป็นงานนะครับปัดเงาด้านนอกด้านในเป็นงานสี gloss black นะครับยางจะได้ยางของตัวปี ยี่สิบ แล้วของมิชลินนะครับแต่ถ้าลูกค้านะครับรู้สึกว่ามาดูแล้วนะครับซีรีส์ของตัวยางมันแข็งเกินไปกับตัวปีครับปัจจุบันเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ๆให้ทั้งสี่เส้น ดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับสภาพนะครับของตัวโช้คด้านหน้า เดิมๆสวยนะครับ ไม่มีรอยนะครับรอยถอดของตัวโช้คด้านหน้าซุ้มล้อพลาสติกสภาพเดิม สวยเลยนะครับ body ด้านข้างนะครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับถือว่าเป็น segment ของตัวรถ เอส ยู วี Crossover นะครับที่ยอดนิยมของตัวแบรนด์ Honda เลยก็ได้นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีพร้อมไฟเลี้ยวให้พร้อมมีกล้องมองของตัว Honda Lane Watch นะครับในกรณีที่ทำการเลี้ยวให้พร้อมแล้วนะครับกันศาสตร์แท้เดิมนะครับจากศูนย์ Toyota ดูได้นะครับจาก detail ของตัวกันศาสตร์นะครับจะไม่มีโลโก้ของตัวนะครับ Honda ติดอยู่นะครับอันนี้กันศาสตร์แท้เดิม ต่อมาครับกระจกแท้เดิมด้านหน้า จากศูนย์ Honda นะครับ เสียมสันด้านข้างถือว่าสวยนะครับ ตัดชาด้วยงานโครเมียมแล้วนะครับ ภายในนะครับให้ดูนะครับโครงสร้างนะครับ ภายในเป็นคุมโทนงานนะครับด้วยสีดำตัดด้วยงานลายครับลายไม้กราฟิกสีน้ำตาลครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ สภาพเบาะเดิมสวยเลยนะครับ ให้ดูโครงสร้างหลักนะครับ ซื้อรถทั้งทีนะครับ ต้องซื้อกับทางนะครับ บริษัทนะครับชั้นนำนะครับที่นะครับมีผู้ชำนาญการนะครับมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับในการตรวจสอบนำรถเข้ามานะครับ และก็มีบริษัทของทางชิคนะครับของตัว Inspection นะครับเข้ามาตรวจสอบนะครับ confirm นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าถือไว้ใจได้เลยนะครับซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมผมทำการแกะให้ดูละเอียดเลยสปอตเป็นน้ากลมเดิม นะครับทั้งด้านบนนะครับ งานเสาบีหัวน็อตไม่มีรอยขยับ บนล่างนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับ nameplate ต้องอยู่ครบเลขตัวถังต้องอยู่ครบนะครับ งาน scuff plate มีให้แล้วนะครับ ต่อมาหัวน็อตเหลี่ยมสันคมสวยนะครับทั้งบน และด้านล่างนะครับ แผงประตูนะครับออกแบบดีไซน์ออกมานะครับ ได้ดูนะครับล้ำสมัยนะครับพรีเมียมมากขึ้น เป็นงานลายไม้ มีงานสี gloss black กระจกลดลง เป็นออโต้ทั้ง สี่ บานแล้ว มีระบบ central lock ด้านข้างให้พร้อมนะครับ ให้ดูโครงสร้างนะครับ ข้างๆ สภาพเดิม สปอตเป็นหน้ากลม เดิมนะครับ แผงประตูเป็นวัสดุนะครับที่เป็นงานหนังหุ้ม ทั้งบานแล้วนะครับ ต่อมาให้ดู ประตูหลังนะครับ ด้านหน้าพร้อมระบบของตัว Smart Entry แล้ว แผงประตูด้านหลังถือว่าสวยงามงาน tweeter ลำโพงมีให้ ภายในสภาพเบาะเดิมสวยนะครับ ด้านหลัง มีในส่วนของ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำเบาะ มอลองลองหมอลองคอนะครับโทษทีนะครับ ปรับได้นะครับสร้างสารตำแหน่ง ต่อมานะครับรองรับของตัว ISOFIX ให้แล้วทั้งสองฝั่ง Air Console ด้านหลังมีให้ สอง จุด พร้อมกับพอร์ตของตัว ยู เอส บี แล้วนะครับ งาน headroom เป็นงานไฟ แอล อี ดี ตรงงานฝ้านะครับ และก็จะมีแอร์ตรงคอนโซลด้านหลังให้อีกครับ สี่ จุดนะครับ ถือว่าด้านหลังไม่ต้องกลัวเรื่องของการร้อนเลยนะครับ มีแอร์คอนโซลด้านหลังเป่าให้อีกอีกนะครับ สี่ จุด สี่ ช่องเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของอรายละเอียดนะครับ อันนี้นะครับสาย safety belt นะครับมีให้นะครับพร้อมแล้ว นะครับ งานเสาซี่ body เดิมผมทำการแกะให้ดูเราสปอตนะกลมเดิม สวยนะครับ สภาพแปลกด้านท้าย สวยงามนะครับ ไม่มีปีรถฟุตบาท ยางผมเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ โช้คแห้งเดิมนะครับ mark สีแต้มสีอยู่ครบงาน body เดิม นะครับ งานกันชนท้ายเป็นงานโครเมียมตัดขอบออกแบบดีไซน์ให้ดูนะครับ สวยพรีเมียมล้ำสมัยมากขึ้นนะครับ งานท้ายของตัวเจ้าครับ Honda เอส อาร์ วี คันนี้นะครับ เป็นงานไฟท้ายที่เป็นงาน แอล อี ดี ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดด้วยงานโครเมียมตรงชายด้านหลังพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับ เป็นระบบของตัว All Wheel Drive ขับ สี่ ให้แล้วนะครับ โลโก้อยู่ครบนะครับ งาน shark fin ด้านบนมีให้พร้อมสปอยเลอร์ มีงานไฟเบรกที่สาม ที่สำคัญเลยนะครับ กล้องมองหลัง มีให้นะครับ พร้อมกับงานครับฝาท้ายที่เป็นงานไฟฟ้าให้แล้ว ให้ดูงานช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างสภาพเดิมนะครับ สวยเลยนะครับ ไม่มีรอยของการดัดแปลงช่วงงานช่วงล่างนะครับ ต่อมาภายในกระบอกโช้คนะครับ สภาพเดิมนะครับ หัวน็อตสปอตเป็นน้ากลมเดิมนะครับทั้งสองฝั่งโคมไฟแท้เดิมจากโรงงานนะครับ ด้านหลังนะครับก็สามารถทำการพับเบาะนะครับขึ้นไปได้ใช้พื้นที่นะครับของตัวด้านหลังในการขนของสัมภาระนะครับ แล้วก็เบาะของตัวแถวสองนะครับ สามารถทำการพับลงไปได้นะครับผมขออนุญาตทำการปรับให้ดูรายละเอียดของตัวงานนะครับ เบาะแถวสองเบาะแถวสองนะครับทำการยืดพับลงไปได้นะครับ ปรับระดับของตัวเบาะแถวสองได้นะครับต้องสองฝั่ง ด้านข้างนะครับมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำให้แล้วทั้งสองฝั่งนะครับไฟคอนโซลด้านหลังมีให้ถาดรองนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะมีถาดด้านล่างให้อีกหนึ่งชั้นนะครับ จะไปเป็นพื้นที่วางของซ้อนขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ ต่อมาให้ดูนะครับ สภาพหัวน็อตด้านข้างทั้งสองฝั่งเหลี่ยมสันคมน็อตเดิมนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับให้ดูเหลี่ยมสันคมหัวน็อตสภาพเดิมสวยนะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี Crossover ที่น่าใช้อีก segment หนึ่งนะครับ ที่ยอดนิยมของทางเจ้าแบรนด์ Honda เลยนะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ งานงาน body บางเดิมสวยนะครับ แม็กสภาพเดิมนะครับ โช้คแห้งเดิมนะครับ ต่อมาภายในสภาพเบาะนะครับ ตึงๆเดิมๆนะครับ นั่งสบายครับ ถือว่าเป็นเบาะที่นั่งสบายอ่ะผมอนุญาตทำการนั่งให้ดูนะครับ ข้างหลังนะครับ ถือว่านั่งสบายเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับ ถือเอาข้างขวางในมุมมองด้านข้างนะครับ เบาะสามารถทำการปรับเอนได้ปกติ มีแอร์คอนโซลด้านหลังให้พร้อม งาน headroom สวยงามเดิมนะครับ พื้นที่ของตัว gap ระยะของตัว headroom ยังเหลือพื้นที่นะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ยังเหลือพื้นที่ของตัวงาน headroom ให้อีกอีกเยอะเลยครับ ต่อมานะครับ อย่าพาไปดูนะครับรายละเอียดของตัวงานด้านหน้า คอนโซลนะครับ แผงประตูสภาพเดิมสวยนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหา เอส ยู วี Crossover Segment นี้นะครับ กับราคาผ่อนเพียงแค่ หมื่นสามพัน นะครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถครับไฟแนนซ์ทางผมได้เลยเซลเมงนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม เบอร์โทรนี้ add ไลน์หาผมได้เลย สภาพแบบด้านหน้าเดิมสวยแท้นะครับ โช้คแห้งเดิม mark สีแต้มซียูครบซุ้มล้อพลาสติกสภาพเดิมสวยนะครับ ตัดด้วยงานคิ้วโปะซุ้มล้อพลาสติกให้แล้วนะครับกระจกสภาพเดิมนะครับริ้วรอยรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ถือว่าไม่มีรอยบุบเลยนะครับ สภาพสวยใสเดิมๆ ระบบสบายที่ของตัวแผงประตูด้านหน้ามีให้แล้วนะครับ ตัดด้วยงานครับโครเมียมของตัวงานนะครับ กระจกขอบคิ้วนะครับ ลากยาวไปถึงด้านหลังออกแบบดีไซน์มาให้ดูล้ำสมัย และก็พรีเมียมมากขึ้นนะครับ ต่อมาครับด้านหน้าครับงานเสา A ฝั่งขวา เหลี่ยมสันคนหัวน็อตสภาพเดิมสวยนะครับ ด้านบน ด้านล่างเบาะปรับไฟฟ้านะครับให้แล้วไปทิศทางมีตัวหนุนหลังให้พร้อมนะครับโครงสร้างหลักๆเลยของตัวงานดูรถนะครับเสาบีหัวน็อตต้องไม่รอยขยับนะครับด้านบนด้านล่างสติ๊กเกอร์ต้องอยู่ครบนะครับการเติมลมยางมีให้แล้วนะครับระบบแอร์แบ็กคันนี้มีให้มารอบคันนะครับ อยากให้ดูอะไรของตัวพวงมาลัย สภาพพวงมาลัยสามก้านเดิมๆขออนุญาตทำการสตาร์ทดูเครื่องยนต์นะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ นะครับแบรนด์ยอดนิยมซึ่งหาอะไรได้ง่ายนะครับอยู่แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสมรรถนะ ของตัวแรงม้าถึงให้มาถึงมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามแรงม้านะครับพวงมาลัยสามก้านสวยๆนะครับ นะครับผักด้วยลายนะครับได้นะครับขอบนะครับมีระบบแอร์แบ็กด้านหน้า ระบบ cruise control ฝั่งขวามือ มีให้หน้าจอดิจิตอลพร้อมนะครับกับเลขไมล์ของการใช้งานคันนี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลนะครับปกติหกปีใช้งานเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลต่อปีเท่านั้นปกติของการใช้งานของตัวรถอยู่แล้วนะครับคอนโซลด้านหน้าตัดด้วยงานลายไม้สวยๆนะครับ ระบบเครื่องเสียงพวงมาลัย multifunction ปรับได้ไฟหน้าเป็นงานออโต้ให้พร้อมคอนโซลวัสดุด้านหน้าสวยงาม นะครับต่อมาหน้าจอนะครับคอนโซล มาพร้อมกับระบบของตัวกล้อง นะครับมองหลัง สามารถปรับระยะกล้องได้สามระยะนะครับมุมตัดก็มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับระบบของตัว นะครับคันนี้ขออนุญาตสักครู่นะครับ มีแผนที่ให้พร้อมนะครับตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีระบบของตัว map ก็ map ให้พร้อม นะครับในการนะครับนำทาง นะครับพื้นที่นะครับตรงนี้ให้ครับมาพร้อมระบบของตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับให้พร้อมนะครับที่เป็นระบบของตัวเกียร์ ซี วี ที นะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีให้ระบบ Econ มีให้พร้อมพอร์ต power ด้านล่างมีให้หนึ่งพอร์ตคอนโซลด้านล่างก็ตัดด้วยงานลายไม้ที่ใส่ขวดน้ำสองช่องครับมีให้กุญแจ keyless นะครับสามารถทำการเปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้พร้อมแล้วที่พักแขนถือว่าผมชอบนะครับก็คือออกแบบดีไซน์ออกมาได้ดูสูงนะครับในการพักแขน นะครับด้านข้างนะครับถือว่าขับสบายเลยในการหนุนนะครับแขนฝั่งซ้ายนะครับคอนโซลนะครับตัดด้วยงานสี gloss black มีลานลายไม้ตัดเป็นเอกลักษณ์ของตัวครับเจ้า ซี อาร์ วี คันนี้นะครับคันนี้อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสูตรประกันนะครับศูนย์ยังอยู่ ครบนะครับ อ่าคันนี้รู้สึกว่าจะมีการเข้า maintenance ศูนย์ทุกระยะนะครับนี่ครับให้ดูเลย มีการเข้า maintenance ศูนย์ครับทุกระยะเลยล่าสุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนนะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะครับคู่มือของการใช้งานมีให้ครบนะครับกับราคาคันนี้ครับอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเราขายตามสคบเลยนะครับ กระจกด้านหน้านะครับให้ดูนะครับตัดแสงบนนวดปกตินะครับไฟคอนโซล แอล อี ดี ให้แล้วที่ใส่แว่นตา แผงบังแดดนะครับมีกระจกให้บุคคลด้านข้าง นะครับแล้วก็ต่อมานะครับบุคคลขับก็มีกระจกให้เหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดกำลังมองหาครับอีกหนึ่งนะครับตัวเลือกนะครับของตัวนะครับเจ้าอ่า เอส ยู วี Crossover ยอดนิยมนะครับ segment ตัวนี้นะครับ สามารถเข้าดูรถนะครับและทดลองขับได้เลยครับที่บริษัทพยนต์นะครับเรามีบริการของการส่งไฟแนนซ์ครับเอกสารนะครับที่ต่างจังหวัดถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาเซ็นเอกสารครับที่บริษัท แล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ครับให้ตามที่อยู่ของลูกค้านะครับเดี๋ยวเราพาชมครับและดูรายละเอียดของตัว detail ห้องเครื่องด้านหน้าด้วยกันครับ มาต่อกันครับคันนี้ครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินครับของตัว Honda i-VTEC แล้วนะครับขนาด สองจุดสี่ นะครับแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับรองรับน้ำมันที่เป็น อี สิบ อี สิบเอ็ด สิบห้า ได้แล้วอัตราการสิ้นเปลืองของตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเฉลี่ยแต่งานการใช้งานอยู่ประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่นะครับให้ดู detail ของตัวการมองรถนะครับเครื่องยนต์ต้องสภาพเดิมนะครับรอบเครื่องต้องไม่มีรอยสั่นนะครับ mark สีแต้มสีนะครับอาจจะมีคราบเขม่าเล็กน้อยนะครับเป็นปกติของตัวรถมือสองอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการชำระล้างตัวเครื่องยนต์นะครับตรวจสอบนะครับเครื่องยนต์แบตเตอรี่ไฟฟ้าให้ลูกค้าก่อนส่งมอบ งานฝากระโปรงเลยเป็นปัจจัยหลักของตัวการดูงานโครงสร้างนะครับงานฝั่งซ้ายเหรียญสันโคนของน็อตถือคันนี้นะครับไม่มีรอยแกะหรือรอยถอดนะครับรอยรูเจาะสภาพเดิมนะครับ สติ๊กเกอร์มอกนะครับที่ต้องอยู่ครบนะครับแล้วก็ตอนของตัวงานนะครับ อ่า nameplate ฝั่งขวาต้องอยู่ครบนะครับ งานฝั่งข้างในของตัวงานเบ้าโช้คนะครับหัวน็อต ต้องไม่มีรอยถอดเพราะว่าเป็นน้าต้องเรียงตัวเหมือนเดิมนะครับระบบ เอ บี เอส ครับมีให้นะครับ คานด้านหน้าอีกเป็นหนึ่งส่วนปัจจัยนะครับหัวน็อต mark สีแต้มสีนะครับต้องอยู่ครบนะครับ เดี๋ยวพวกกรองอากาศผมทำการเป่าให้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ครับเช็ค ซี ซี ให้เบื้องต้นถ้าเกินหนึ่งปีผมทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับเรามี warranty ดูแลหลังขายหนึ่งเดือนครับสามสิบวันระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์ถ้าลูกค้ามีปัญหาครับสามารถเข้าแก้ไขได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายสิ้นครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาครับรถ เอส ยู วี Crossover ยอดนิยมนะครับแบรนด์ Honda กับเจ้า ซี อาร์ วี นะครับ สองจุดสี่ สี่ ครับโทษที สองจุดสี่ อี แอล นะครับขับสี่ โฟร์ไดครับปี สองพันสิบแปด คันนี้มาพร้อมกับราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับคันนี้กับราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับสามารถโทรสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์กับทางผมได้เลยเซลเม้งที่เบอร์ศูนย์หกสี่ หนึ่งสี่หก หกศูนย์สองสามเบอร์โทรนี้ครับ add ไลน์หาผมได้เลยครับก็จากกันนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อลูกค้าทุกท่านจะไม่พลาดการติดตามครับรถนะครับช่องศูนย์รวมรถมือสองกระทางเม้งเพชรยนต์นะครับวันนี้ทางเม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ